ดีครับผม
อ่ะตอนนี้เห็นบอกว่าโสดแล้วใช่ไหม
ครับ ครับผม
อ่ะพี่อยากรู้มุมมองความรักของ ตะวันฉายเวลาเรามีแฟนเนี่ยเราแบ่งเวลายังไง
อ่า
ซ้อมมวยแล้วก็เวลาให้แฟนยังไงบ้าง
ครับ ก็ ตอนมีแฟนใช่ไหม
ตอนมีตอนมีตอนมี
อ่า มีแฟนนะ
ตอนมีอ่ะตอนมีอ่ะตอนมีอ่ะ
อ่า โอเค ก็ผมแบ่งเวลาว่า เวลาผมมีรายการ
อ่าอ่าอ่า
ผมซ้อม
อ่า
คือซ้อมคือซ้อมบอกเขา
ซ้อมคือซ้อม
ห้ามงี่เง่าผม
เออเออเออ
เพราะผมไม่สนใจแล้วนั้นเวลาผมซ้อมมวยอ่ะ
ใช่ไหมคือจะมางี่เง่าบอกว่าเราไม่มีเวลาให้นี่ไม่ได้
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ไหม
ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมซ้อมมวยนี่คืองานของผม
เออ
นี่คืองานผมต้องแยกแยะว่าอันนี้มันงานของผมนะ
เออแล้วเวลาไปหาแฟนตอนไหนอ่ะ
ต่อยเสร็จ
ต่อยเสร็จ
อะไรเสร็จเวลาเหลือเยอะ
เออ
เหลือเวลาอีกหลายหลายเดือนแบบจะต่อยอย่างเงี้ย
เออ
ก็พาเขาไปทำเต็มที่แบบว่าพาไปเดินห้าง
เออ
พาอยากได้อะไรซื้อให้อยาก
เออเออโอ้นี่สายเปย์นี่
กินอะไรพาไปกินอะไรเงี้ย ก็ไม่ขนาดนั้นครับก็ให้แบบว่าความสุขเขาเวลาว่างครับ
<laughs> นะครับก็คือเขาต้องเข้าใจเราใช่ไหมแฟนคนที่ผ่านๆมาเนี่ยเขาเข้าใจเราไหม
เข้าใจเรา ก็เข้าใจครับ
เข้าใจใช่ไหมเออแล้วทำไมถึงโสดนะครับ
ฮะ
แล้วทำไมถึงโสดนะฮะ
ก็ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นะว่าคือเรา
ฮะ
ทุ่มเทให้กับการซ้อมมวยต่อยมวยมากกว่าเก็บเงินใช่ไหม
ซ้อมมวยครับผม ใช่ผมเอาหน้าที่ดีกว่าครับเพราะอายุผมยังน้อยครับผมไม่อะไรมากยังไม่จริงจังอะไรมากครับ
เออ เออแฟนมีเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
โอ้นี่เป็นนักมวยตัวอย่างเลยนะบางคนนักมวยเนี่ยเขาจะต้องมีแฟน ไปด้วยอะไรประมาณนี้
มันก็ มีแฟนมันก็ดีครับมันก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยอะไรด้วยเวลา
เราไม่เหงาฮะไม่เหงาฮะ
ฮะ
ไม่เหงาเหรอ
ก็มีบ้างอะไรครับ
เอ้ยนะครับเอาไม่มีใครแบบ สนใจหรือว่าชอบแบบว่าแอบปลื้มเหรอ
ก็มีบ้างพูดคุยคบหาดูใจก็มีอยู่อะไรเงี้ยครับ
มีบ้าง อ๋ออ่ะก็เรียกว่าเป็นแฟนนักมวยเนี่ยต้องเข้าใจแล้วก็ต้องอดทนใช่ไหมฮะ
อดทนอดทน เหมือนกับเป็นทหารเลย
ใช่ไหม
เข้าค่ายคือเข้าค่าย
เออเออ
ซ้อมคือซ้อมครับไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแพ้มามีปัญหาไม่ดี
เออ เออเออเออ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ